สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บยินดีต้อนรับเข้าสู่ Please Don't Die นะครับ
นั่นไง
วันนี้เนี่ย Please Don't Die เรามาอยู่กันที่งาน Big Cactus and Succulent Market Fair นะครับ
อืม
ครั้งที่ 13จัดที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
ที่ ครับ BCCO นะครับ
นะครับ โอเค แล้ววันนี้ความพิเศษก็คือพี่เอ็มมาเปิดบูธเองด้วย
อืม ใช่
ใช่ไหมพี่เปิดบูธอะไรครับวันนี้
นะครับ คือวันนี้เนี่ยเราเป็นถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่เรามีบูธแล้วก็เอาต้นไม้ของตัวเองมาวาง
เออ
แล้วก็นอกจากนี้คือเรายังมีพวกอุปกรณ์พวกกระถาง
ชื่ออะไรก่อน ชื่อบูธพี่อ่ะ
เราได้มีชื่อบูธเนาะอย่างเป็นทางการแล้วก็คือ PDD Pot
ครับ
PDD ก็มาจาก Please Don't Die นะครับแล้วทีเนี้ยนอกจากต้นไม้แล้วเราก็ยังมีพวกกระถางพวก
ใช่ อุปกรณ์ทางการเกษตร
อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยปลูกแคคตัสปลูกอะไรพวกนี้แหละใช่นะครับ
แคคตัส นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพิเศษที่สุดเดี๋ยวเราจะพาไปดูในงานวันนี้เนาะว่าวันนี้
อืม
งานเนี่ยออกมีต้นไม้มีร้านค้ามาออกบูธเยอะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกัน
อืม ใช่นะครับ
ไปเดี๋ยวไปดูกันเลย
ไปเลยครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ยืนกันตรงหน้า
ร้านอะไรร้านอะไรก่อน
อาคุงแคคตัสเอ๊ะจำ
ชื่อร้านอะไรอ่ะชื่อร้าน
ชื่อร้านอะไรครับ
ร้านอาคุงแคคตัสค่ะ
อากุงแคคตัสวันนี้มีอะไรมาโชว์บ้าง
ไหนพาไปเลยค่ะ
มีอะไรมาโชว์บ้าง
มีหนูมาโชว์ค่ะ
อืม
ตัว
มีต้นไม้มาโชว์ค่ะ
อันนี้
อ่า
มี astro
เน้นเป็นอะไรเอ่ย
เป็น astro ค่ะ ส่วนมาก
แอสโตรไซ
ก็มีแอตโตไซดอกครับ
มี astro สายดอกค่ะแล้ว
มีอะไรบ้าง
บอดี้ฮานาโซโนะ
อานาโซโนะ
อ่ะตอบสิ
แล้วตัวนี้คืออะไรฮะ
มีเต่าด้วย
เป็นวะยิมโนครับ วัตเตอรี่ครับ
รี่
ครับเป็นหนามโหด
อ๋อ
อืม
เหมือนกดใครมาใช่
ไม่ได้โกรธใครมา แล้ววันนี้ก็จะมีถ้าเด็กๆก็จะมีแคปิคอนที่เป็นตัวหนามหนาครับแต่ก็เป็นดอกสีแล้วปกติแล้วมันจะเป็นดอกสีเหลืองอันนี้เป็นดอกสี
อ๋อ อ่า อ๋อ
เป็นดอกสีชมพูแล้วครับ
แคปริคอน
ใช่แล้วก็จะเป็นพวกมาแอสโตถ้ามีก็มีทั้ง10ภูถึง13ภูมีฮานาโซโนะฮาโนซานะสตาร์เชฟอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม
ทั่วไป
ครับ
ครับ มีให้เลือกหลากหลาย
อ่า
เน้นๆก็จะเป็นพวกสายดอกครับพวกอากาบานะพวกชินโชวะ ประมาณนั้นครับ
มีคนบอกว่าแถวนี้มีคาปุดด่างเยอะ
ใช่ครับปุดด่างเยอะใช่ครับ
นั่นนั่นอยู่ข้างๆกันอยู่
นู่นเลยครับเชิญเลย อันนี้เป็นรีทูซาร์ครับนี่ก็เป็นคาปุดด่าง
คาปุดด่าง
คาปุดด่างมีหลากหลายราคาเลยครับมีตั้งแต่ soft ๆเลย200จิ๋วจิ๋ว25
อืม
บาทก็มีนะ
โอ้
จิ๋วจิ๋ว25 บาทก็มี
เฮ้ยแต่ไออันนี้มันไม่ด่างใช่ไหม
ไม่ด่างไม่ด่างตัวเขียวตัวเขียวเขากราฟเสร็จปุ๊บขึ้นออกก็ออกงานเลย
ตัวเขียว อ่า
ครับอันนี้เขาทำขำมากกว่า
โอ้นี่สวย
อืม
เหมือนเขากวางเลย
ใช่ครับแล้วก็เนี่ยมันเขียวเป็นห้าหน่ออ่ะ มันออกแบบปกติมันจะออกประมาณหน่อเดียวอันนี้สองหน่อใช่ไหมนี่ห้าหน่อ
อ่า อ๋อหน่อ
ครับ
อ๋อ
มีหลากหลายครับ100 200 350
อืม
เลือกได้
โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยกับการพาเดินดูงานเนาะ
อืมใช่
ก็แอบเหนื่อยเหมือนกันเนาะ
ก็วันนี้เหนื่อยจริงๆแหละ
มันหลายอย่างด้วยวันนี้เราก็มาทั้งเปิดบูธด้วยเนาะแล้วก็พามาเดินดูงานด้วย
อืม ใช
นะครับบรรยากาศก็จะ
่
คือวันนี้คนเยอะ
ใช่
นะครับแล้วก็ร้านก็ขายได้โอเคเลย
โอเคเลยแล้วก็ไป
นะครับ เมื่อกี้พี่บอกว่าพี่อ่ะมีถูกใจอะไรนะอะไรคาปุตคาปุต
อ๋อเป
คาปุต็
นร้านเพื่อนคาปุดเมโดซ่าด่าง ที่เราไปยืนถ่ายกันนี่แหละใช่เป็น
ใช่
เขาได้ด่างจากต้นเขียวมาแล้วก็มาขยายต่อความแข็งแรงของความด่างก็ จะสูง ครับโอเค
นะครับ ก็ถือว่าดีเลย
ดีเลย
สำหรับงานวันนี้ก็เนี่ยงานเราก็
อืมเรียบร้อย
เดี๋ยวเราก็เตรียมเก็บและเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้สำหรับใครที่ไม่ทันนะครับสำหรับใครที่ไม่ทันงานในเสาร์อาทิตย์เนี้ย
ใช่ อืม
เราไปรอกันสัปดาห์เราไปรอกันที่เดือนหน้าครับไม่ใช่สัปดาห์หน้า
<laughs> เดือนหน้านะครับ
เราไปรอกันเดือนหน้านะครับประมาณกลางเดือน 15-16 มั้งใช่ไหม
ใช่ เป็นสัปดาห์กลางเดือนวันหยุด
นะครับ ใช่ก็จัดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเหมือนเดิมนะครับแต่เป็น่อีกงานหนึ่งละเป็นชื่องาน
ใช แคคตัสโฮม EP 2
ก็เราก็จะมาเปิดบูธด้วยเหมือนกัน
เหมือนเดิม
นะครับก็พี่เอ็มก็จะมา
โอเค
เปิดบูธต้นไม้นะครับใครที่ถูกใจต้นไม้ของพี่เอ็มก็มาจับจองได้ในบูธครั้งหน้านะครับ
อืม ราคา
แล้วก็ผมก็จะมาเปิดพวกกระถางแล้วก็อุปกรณ์ทางการเกษตรด้วยเช่นกันนะครับใครที่สนใจแบบราคาปลีกราคาส่งก็สามารถที่มาดูที่ร้านได้เหมือนกัน
สบายสบาย อืม อืม อ
นะครับ
ืมครับผมยังไงก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะ
ได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไปด้วยนะครับโอเคบ๊ายบายครับ
โอเคครับสวัสดีครับ